สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับปั๊บอีกครั้งนะคะกับรายการบ้านเลขที่ หนึ่งสามสามศูนย์ ค่ะในวันนี้นะคะก็มาพบกันนะคะกับพี่ล่ามอีกเช่นเคยนะคะที่จะมาช่วยเราแปลภาษามือจากศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทยหรือว่า ที ที อาร์ เอส นั่นเองนะคะทุกคนอาจจะสงสัยว่าฉากหลังอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้มีการ work from home เนอะเพราะว่าสถานการณ์ covid-19 นะคะแต่หลายคนคงสงสัยใช่ไหมว่าทำไมปั๊บถึงมาคนเดียวแล้วก็มากับพี่ล่ามนะคะเดี๋ยวตรงนี้ต้องขออุบไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะมาบอกนะคะก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาในวันนี้อะค่ะก็อยากจะให้ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้วยเนอะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมสามารถที่จะพิมพ์สอบถามได้นะคะที่ข้างล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยหรือว่าจะสอบถามผ่านทาง inbox เพจ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของเราก็ได้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยไปตอบคำถามอย่างแน่นอนนะคะค่ะเอาละค่ะในวันนี้นะคะก็เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่จะมาร่วมเอ่อพูดคุยกันในเรื่องของสิทธิประโยชน์กรณี covid-19 ขอแนะนำเลยนะกันนะคะพบกับนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีค่ะสวัสดีค่ะรายการบ้านเลขที่ หนึ่งสามสามศูนย์ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ค่ะที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้ให้กับพวกเรานะคะก็วันนี้ค่ะปั๊บก็อยากจะให้อาจารย์นะคะช่วยแนะนำเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์นะคะการคัดกรอง covid-19 แล้วก็การรักษาพยาบาลนะคะว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์ตรงนี้แล้วจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมคะอาจารย์
สวัสดีครับต้องเรียนนะครับว่า covid-19 เนี่ยเป็นโรคติดต่อร้ายแรงดังนั้นประชาชนคนไทยทุกคนนะครับที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยได้รับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายฟรีโดยที่ค่าใช้จ่ายดังกล่าวเนี่ยก็คือสปสช.นะครับจะเป็นผู้จ่ายให้กับโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนซึ่งงบประมาณดังกล่าวเนี่ยก็ได้รับการจัดสรรจากรัฐบาลนะครับ
ค่ะ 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 แล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ที่ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนไปจองคิวฉีดวัคซีน covid-19 อะค่ะ แล้วปั๊บทราบมาว่าทางสปสช.เนี่ยได้มีการเพิ่มสิทธิประโยชน์นะคะ เรื่องเงินช่วยเหลือเบื้องต้น หากกรณีที่ได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนป้องกัน covid-19 ตรงนี้อะค่ะ ใครบ้างคือผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้บ้างคะอาจารย์
ครับต้องเรียนนะครับว่าคนไทยทุกคนได้รับสิทธิ์ในการ
อืมค่ะ
ได้รับการชดเชยหากเกิดความเสียหายจากวัคซีน covid-19 นะครับต้องเรียนว่าวัคซีน covid-19 เนี่ยขณะนี้รัฐบาลมีนโยบายที่จะฉีดให้กับคนไทยทุกคนนะครับ
ค่ะ
คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับเมื่อวันที่สามพฤษภาคมก็ได้มีการประชุมแล้วก็มีมติในที่การจะจัดงบประมาณส่วนหนึ่งซึ่งได้รับการจัดสรรจากรัฐบาลเนี่ยนะครับมาเป็น
ค่ะ
งบสำหรับ ชดเชยความเสียหายที่อาจจะเกิดจากการฉีดวัคซีน covid-19 นะครับถามว่าความเสียหายมีเกิดอะไรบ้างนะครับก็อาจจะเป็นตั้งแต่ความเสียหายที่เมื่อฉีดวัคซีนแล้วเกิดการเจ็บป่วยถึงขนาดต้อง
ค่ะ อืมค่ะ
นอนโรงพยาบาลนะครับหรือบางท่านอาจจะมีความเจ็บป่วยรุนแรงมากกว่านั้นก็จะมีอัตราการจ่ายนะครับก็ตั้งแต่
ค่ะ อืม
ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทจนกระทั่งไม่เกิน สี่แสน บาทแล้วแต่ความรุนแรงนะครับทีนี้
อืม
ทางสปสช.เองก็พยายามจะจัดระบบนะครับให้การชดเชยความเสียหายดังกล่าวเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็วนั้นก็ได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการในระดับเขตทั้งสิบสามเขตของสปสช.ขึ้นมานะครับโดยที่หลังจากที่ท่านส่งเรื่องมาซึ่งท่านส่งเรื่องได้สาม
ค่ะ ค่ะ
สามที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลที่ท่านฉีดวัคซีนท่านอาจจะไปส่งที่
อืม
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดหรือสำนักงานสปสช.เขตเมื่อคณะอนุกรรมการได้รับ
อืมค่ะ ค่ะ
เรื่องเนี่ยก็จะ ภายในห้าวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนั้นก็จะเป็น ก็คืออาจารย์บอกแล้วว่าได้สำหรับคนไทยทุกคนเลยนะคะ ที่มีสิทธิ์ในเรื่องของการช่วยเหลือตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นการหลักเกณฑ์นะคะ ช่วยเหลือก็จะเป็นตามที่อาจารย์ได้มีการชี้แจงไปนะคะ แล้วตรงนี้เอ่อต้องใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่อะคะ ถึงจะทราบผลการพิจารณาค่ะอาจารย์
ก็ไม่เกินห้าวันครับเพราะว่าทางที่คณะอนุกรรมการได้รับเรื่องเนี่ยเราได้กำหนดให้อนุกรรมการเนี่ยมีการประชุมทุกสัปดาห์เลยดังนั้นเมื่อแต่ละสัปดาห์มีเรื่องเข้ามาเนี่ยท่านก็จะพิจารณาหากเกี่ยวข้องกับวัคซีนโควิด
อืม
สิบเก้า
ค่ะ
นะครับก็จะพิจารณาความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็จะ ตัดสินใจในการ ว่าจะจ่ายค่าชดเชยความเสียหายเท่าไหร่แล้วก็รีบดำเนินการให้เสร็จภายในห้าวันครับ
อืม แล้วตรงนี้ถ้าเกิดว่าประชาชนนะคะอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้สามารถที่จะสอบถามที่ไหนได้บ้างไหมคะ
อ๋อจริงๆของเราก็หนึ่งสามสามศูนย์นะครับเป็นเลข
ค่ะ
หลักที่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่อง สอบถามความสงสัยนะครับว่าทั้งเรื่องการรักษาทั้งเรื่องวัคซีนหรือแม้แต่เรื่องการหาเตียงสำหรับผู้ป่วยโควิดนะครับก็โทรมาหนึ่งสามสามศูนย์ได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆรายการเพิ่มเติมบ้างไหมคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ในช่วงนี้ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่าสถานการณ์โควิดในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมีความรุนแรงขึ้นในแง่ของจำนวนผู้ป่วยที่มีจำนวนมากขึ้นนะครับก็ขอแนะนำให้กับทุกท่านนะครับในการที่เฝ้าระวังตัวเองนะครับง่ายๆก็คือออกนอกบ้านทุกครั้งให้ใส่หน้ากากแล้วก็ใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลานะครับเข้าไปในที่ชุมชนเนี่ยก็ไม่ควรถอดหน้ากากออก
ค่ะ
การกินอาหารก็ควรจะซื้อกลับบ้านนะครับหรือหากหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่ควรออกจากบ้านนะครับและหากมีการออกไปข้างนอกก็หมั่นล้างมืออาจจะทุกๆสิบห้านาทีหรือทุกๆครั้งที่มีการสัมผัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับอันนี้ก็จะเป็นการช่วยตัวท่านเองในการป้องกันการติดเชื้อหรือการแพร่กระจายเชื้อได้ครับ
อืม ค่ะ ก็คือช่วยได้ทั้งตัวเราแล้วก็คนอื่นด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ ในวันนี้ก็เอ่อหมดเวลาลงแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะที่ทางรายการนะคะ หนึ่งสามสามศูนย์ นำมาเสนอ เอ่อ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เหมาะกับสถานการณ์ในช่วงนี้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์นะคะ covid-19 นะคะ ในวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ ปั๊บกับอาจารย์ก็ต้องขอลาไปก่อน แต่ถ้าเกิดว่าแฟนๆท่านใดค่ะ มีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจคัดกรอง covid-19 การรักษาพยาบาล หรือว่าเรื่องมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับได้รับผลกระทบกรณีที่มีการฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามมาที่สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ได้เลย ค่าบริการก็แค่นิดเดียวค่ะ ถ้าเป็นโทรศัพท์บ้านนะคะ ครั้งละหนึ่งบาท แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือ สิบห้า นาทีต่อ หนึ่ง บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปอะค่ะ ก็อยากจะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ ป๊อปกับอาจารย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ในวันนี้ แล้วครั้งหน้าจะเป็นเกี่ยวกับตอนอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ